จะไป
เป็นเมืองเรานี่แหละพ่อ ไปเลย เดี๋ยวคืนนี้ก็สวดมนต์ให้เขาฟัง
ขออนุญาตนะครับปู่นะครับ เฮ้ยค่ะ ปู่ฤาษี
อ้าว
พาเดินเข้าถ้ำแล้วครับ
ปู่ย่ามาอนุโมทนาสาธุด้วยเด้อ
สาธุสาธุปู่เอ้ยลูกหลานได้มาเยี่ยมชม
ปู่ย่าเมืองลับแลเมืองดาบท
ครับผม ขออนุญาตนะปู่นะ ขออนุญาตอาจารย์เนาะ
ได้เลยครับ
ครับ
ทางขึ้นของท่านเหรอ
ครับ นะครับบุญมาวาสนาส่ง เชิญครับอาจารย์ นะครับอาจารย์
ไปเลยไปเลยอาจารย์ได้
โอเคโอเคครับ ครับผม
ได้ครับได้
มีรุ่นใบไม้นะ
สบายมาก
อาจารย์ มีมุดกับมีตีน
อันนี้มดจริง
นี่ครับสาธุสาธุสาธุ
อันนี้ไปเยี่ยมชม บ้านเมืองอาจารย์แล้วนะครับ
ครับ
เมืองลับแลเมืองลับแล
ทางขึ้นจะ
สาธุบุญ
ลำบากเลยครับ
อ๋อมีมุดกับมี
ขออนุญาตนะครับ
มีตีน
ขออนุญาตครับผม
มันจะขึ้นข้างบนหรือจะลงเข้าถ้ำ
ให้ให้ดูที่ถือเขาไม่น่าทำใช่ไหม
ไหนต่อถ้ำ
นะครับ ครับ โอ้ปู่ไปไว
ได้ได้ครับ
ได้ ไปเลยเอาดูพี่แว่นด้วยครับไม่มีแว่นเอามี จะมีมือถือ
นะครับผจญภัย เมืองปู่ ผจญภัยเมืองปู่ครับ
อ๋อมุดขึ้นมาลำนี่บนนี้ อยู่ข้างบนนี้
นี่นะครับผม นะครับ ขึ้นไปวันนี้ครับ
อ๋อ
นี่ครับสวยงามมาก ขึ้นบนลานครับ
อาจารย์ มุมนี้มันจะโดดไปเอามุมนี้ดีกว่านะ
ได้ครับ
มุมนี้มันจะ ดีกว่าเนาะ
ได้
เพราะว่ามุมนี้มันจะโดดไป
ตรงนี้ไง
เอามุมนี้เนาะ
มันจะไม่ต้องเสียธรรมชาติ
มันจะได้หลบหลบให้เนาะ
ครับ
แล้วกลางวันเวลานั้นจะได้ไม่ร้อนนะ ตรงนี้นะ
ได้สต็อปมั้ง
ใช่
ตรงนี้นะ ที่เรามองขึ้นมา
แค่ขึ้นขึ้นหาก็ยากแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ
มันเข้าตรงนั้นเข้าไม่ได้แล้วครับ เข้าอยู่ ในรูนั้นนะครับ
บอกอาจารย์อยู่บนไม่มีทางรออาจารย์ลงมาดีกว่า
ตรง
อาจจะ อาจจะเข้ายากกว่าเมื่อกี้อีกนะ
ครับมีธรรมชาติครับ
เดินเข้าไม่ได้
เมื่อกี้เดินป่านะ
นี่ครับ โอ้พาเที่ยวนะครับขออนุญาตนะครับ
มันจะมีธรรมชาติเนี่ย
ขออนุญาตครับผม
นั่งสมานั่งสมาธิได้เลย
นี่ครับยากที่จะขึ้นมาดูนะครับขอบันทึกไว้
ไปเนี่ย
เพื่อเผยแพร่
ครับตรงนี้ ดู
ให้กับคน
หัวเราะนะ
ลูกหลานได้ เยี่ยมชมนะครับเนาะ
มันจะเป็นเฟิร์นธรรมชาติ
นะครับ
เดี๋ยว
เป็นธรรมชาติที่สวยงามมาก
หน้าฝนก็จะเขียว
นี่ครับ
มันเป็นเฟิร์นเห็นไหมเฟิร์น
หอมหน่อยนะครับเนี่ย หอมหน่อยครับ ครับ
ที่มันค่อนข้าง
นี่ครับเมือง เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยครับ
ครับดูดู
ขออนุญาตนะครับผม
ดูเขา
จากที่เรามองดู
โอ้ต้องห่วงแม่แก
จากที่เรามองดู
เป็นที่แม่ของปีนี้
จากที่เรามองดู โอ้โหตรงนี้
ลองเอา
นี่ครับ สวยงามมากเลย สวยงามมากครับ
ได้ได้ได้มา
เอาตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้ก็ได้จ้ะ
เนาะ
เพราะว่ามันเป็นลานแล้วน้ำจะไม่ท่วมถึง
ใช่เราจะได้
สวยงามมาก
น้ำลงข้างล่าง
แต่ให้มาไม่มาถ้ามามากิน
สวยงามจริงแล้ว
ตรงนี้แหละเอาเอากระต๊อบเล็กๆเอา
เนี่ย
เนาะ เอาตรงนี้แหละจะได้ยึดหินตัวนี้ยึดตัวนี้
มาดู ทำกุดให้
ใช่
ยึดตรงนี้
ท่านด็อกเตอร์ครับผม
ยึดตรงนี้
นะครับ
อันนี้ที่อาจารย์อยู่ไง ที่นอนเมื่อคืนนี้ ที่เรานั่งคุยกันเมื่อกี้
อ่า
ข้างล่าง
ครับ
โอ้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
นี่ก็ต้นไม้
โอ้
ก็
คือต้นไม้นี่ใช่ไหม
ทำบันได
โอ้โหนี่เข้านี่ก็
ไม่ต้องทำอะไรเลย
เข้าหากันอยู่เนาะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อันนี้เป็นหุบเขาหุบเมือง
นะครับ
ก็
อันนี้คือล้อมเมืองเลยเนี่ยอยู่ตรงกลาง
ตรงกลาง
ถ้าตรงนั้นมันไกลก็ไปเอาตรงนี้
ดีจะได้ ดีเราหา
ทำนั้นไปทำตรงนี้
พระองค์ไม่ใหญ่มากไว้ให้เขากราบสักองค์หนึ่ง
แล้วเอา
อาจจะวางปาง
เป็นกระต๊อบเล็กๆไป
เอ่อ ใช่ใช่บนโขด
ครับ
พอพอได้
หินนะเนาะ แบบนั้นนะ
ไม่ร้อนครับครับครับ
ตรงนี้ไม่ร้อนหรอก
ไหนก็
แล้ว
เพราะว่ามันจะ
บอกตรงนี้
ก็
เป็นซับ
ไหนบอกตรงนี้จะมาอยู่คนเดียว
<laughs>
แล้วจะสร้างให้ก็มากราบไหว้ตรงนี้
ไม่ไม่เราประกาศเองไม่ให้พบภูมิไง เออ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูยังไม่น้องๆยังไม่เห็นกล้วยไม้เนาะ
คือรับตรงเนี้ยมันรับรับ
ดูสิดูกล้วยไม้
ครับ
ได้นะ
ครับ
อันนี้
ทุกอย่าง
อันนี้สวดมนต์เสียงดังได้เลย
ครับ
แล้ว
เสียงดังก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน
ดูข้างบนเลย ดูข้างบนดีครับ
ได้ยินเสียงสวดอยู่ตรงไหน
<laughs> ได้ยินแต่เสียง
เออเดินไปตรงนั้นสวยครับเห็นเห็นวิว อ่าเห็นวิวข้างล่าง
โอ้โห
ตรงที่แว่นอยู่อ่ะ
นี่ครับ ตรงที่เรามองมา เป็นโขดหินเล็กๆครับขึ้นมาไม่ใช่เล็กแล้วครับ ตอนนี้ไม่ใช่เล็กแล้วครับ โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ยมองขึ้นมาเป็นโขดหินเล็กๆแต่จริงๆแล้ว เหมือนเมืองเมืองนึงเลยครับเป็นเมืองเมืองนึงเลยครับ นี่ครับ
ได้ ดีกว่า
<coughs> ขออนุญาตครับกล้วยไม้สวยมาก
จะได้
กล้วยไม้สวยมาก <coughs> โอ้นี่สวยมากเลยครับ กล้วยไม้บนภูพันคำนะครับ นี่ครับสวยครับสวยธรรมชาติสุดๆเลย
แค่เดินก็ไม่กล้าเดินครับ
<coughs> ครับ
ถ้าผ่านประตูสวรรค์ประตูนั้นก็ไม่ได้ละ ด้านหนึ่ง
ครับ นี่ครับข้างล่างจะมองไปอย่างนี้นะครับนี่ครับบนถนนมองขึ้นมาเป็นโขดหินเล็กๆนะครับ แต่ทางขึ้นมาเนี่ยเป็นทางเข้าถ้ำครับ โอเคนะครับแค่นี้ก่อนครับผม
ตัวนี้พ่อเพราะว่ามัน มันไม่ต้องลบ